เชฟม้อยเชฟเอนี่เลย
ครับ
คุณไพแหนมเนือง
ต้องร้านนี้
ของแท้เจ้าเก่าต้องร้านนี้เลยสวัสดีครับคุณไพครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะค่ะของไทย
ของแท้จริงๆเลยเนี่ยชุดเอาใหญ่
ดูแต่งกายซะ
อ่
ค่ะ
ก่อนดู
าใช่ไหม
ชุดเอาอย่า
ความสวยงามซะก่อน
คุณไพจะเชิญเชฟทั้งสามท่าน มาชิมแหนมเนืองที่ร้านคุณไพแหนมเนืองค่ะ
ผมรอจังหวะนี้มานานแล้ว
เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคผมชิมแหนมเนือง
แล้วก็ทาน ค่ะ
ครับ
ในแผ่นนี้ของ
กินแผ่นนี้
ร้านที่ร้านคุณไพนี่มาจากเวียดนามโดยตรงเลยนะคะ
นำเข้าเลย
ค่ะนำเข้าเลยค่ะ
ท่านผู้ชมนี่นำเข้านะไม่ธรรมดาครับเราแช่น้ำ
จะเหนียวค่ะค่ะ มาแช่น้ำค่ะแค่นั้นก็ได้แล้ว
โอเคผมทำตามละ
แช่น้ำเหมือนทั่วไปแหละ
ค่ะ
ทั่วไปครับ
ค่ะน้ำทั่วไป
นะครับ
ผม
แล้วก็ใส่ผักแต่แล้วก็ใส่เครื่องเคียงแหนมเนืองไปเรื่อยๆค่ะ
ใส่ผัก จะใส่ผักอะไรก็ได้ถูก
ใส่
ใช่
ไหมครับ
ผักบนแป้งเหรอคะ
ตามใจ ค่ะใส่ผักนิดหน่อยค่ะอย่าใส่
ใส่ตรงนี้เลยเนาะได้ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยโอเค
เยอะอย่างนี้หน่อย
โอเค
อันนี้เราจะกินแบบคนเวียดนามเลยนะเชฟเอวัน
แล้วก็ใส่ คนเวียดนาม
ใช่ใช่
นี้นะ
กินแบบคนเวียดนามเลยค่ะแล้วก็ใส่เครื่อง
ใช่ใช่ ผมเลยให้เจ๊เขาสอนไง
อ่า
ครับ
เราก็
ใส่
เอาผักใส่
มือ
ใส่แล้วก็ใส่พวกเครื่องเคียงนี้ค่ะ
แล้ว เครื่องเคียง
ค่ะใส่กล้วยแตงมะเฟืองอะไรใส่อย่างนั้นนิดหน่อยแต่ถ้าทานแหนมเนืองให้อร่อยจริงต้องทานด้วยมือจะอร่อยได้อรรถรสอ่ะ
อืม
ครับผมล้างมือแล้วล้างมือแล้ว
ค่ะ ล้างมือแล้วไม่เป็นไรเอา
อันนี้คือมะเฟืองอันนี้คือแตงกวา
นี่มะเฟือง แตงกวาค่ะนั่นแล้วกล้วย
แล้วก็
กล้วย
ตานี
กล้วยกล้วยดิบ
ดิบ
กล้วย
กล้วยดิบ
เนาะ
ดิบกล้วย
กล้วยดิบ
กล้วยดิบ
ตานีต้องเป็นกล้วยตานีถึงอร่อยค่ะ
อ๋อเหรอ
กล้วยน้ำว้าไม่อร่อยค่ะ
กล้วยตานีหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ไปหวี
<laughs>
ว่าถึง
เหี่ยวแล้ว
ถ้าทานเผ็ดก็ใส่พริกอีกนะคะ
โอเค
มันก็ต้องใส่นิดนึง
ค่ะ
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งเอานิดหนึ่ง
อันนิดนึงนิดนึง
อ่า
ใช่ไหมครับ
นิดหนึ่ง
ในนี้น้ำจิ้มเราก็นี่นะคะนี่ค่ะ
อ่า
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวจะเอา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วอันนี้จะใส่
หอม
เดี๋ยว
ก่อนนะอย่าลืมใส่หมู
เมื่อไหร่
อ่า
อ่ะ
ไอแล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะคะเดี๋ยวก็ใส่ขนมจีนด้วยค่ะ
อันนี้ใส่หมู โอเคใส่หมูนะ
อ๋อ
ค่ะใส่หมูค่ะแล้วก็ใส่ขนมจีนนิดหน่อย
ขออนุญาตใช้มือนะครับท่านผู้ชมใช้มือนะเพราะว่า
ค่ะ มันถึงได้อรรถรส
มันจะอร่อยต้อง
เจ๊ไพก็บอ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
กว่า
มันถึงจะอร่อยค่ะ
ถึงจะเข้าเครื่อง
แต่ละนิดแต่ละหน่อย
อ่า
อะละนิดละหน่อย
เพราะว่าปากเชฟเอเขาเล็กๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตักน้ำจิ้มแหนมเนืองใส่ค่ะใช่
ตักน้ำจิ้ม แบบนี้เลย
ราดเลยค่ะหน่อยหนึ่งเอกค่ะ แล้วก็เอาแผ่นแป้งห่อเป็นมุมสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยค่ะ
ครับโอเค
มันจะเป็นมุมได้ค่ะแผ่น
ห่อได้ไหมน่ะ
คือ
มันเหนียวค่ะ
คือเหมือนเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่มันใหญ่ไง
ทาน
ไม่ใหญ่หรอกค่ะ
เอ๊ะมันก็เหมือนเราทานปกติอะเนาะที่เราเคยทานเนาะ
ค่ะ
แต่
ลองทานดูค่ะ
ปกติเนี่ย
อันนี้เฟื่อย
แผ่นมันจะขาดนะ
จริง
ขาดค่ะ
แผ่นมันจะขาดนะอันนี้เหนียวมากเลยอ่ะ
จริง
อ่า
เดี๋ยวจริงๆท่านผู้ชม
อ่า
ยกยกยังไม่เป็นไรเลย
เออ
แค่นี้นะ
ค่ะแล้วก็ทานค่ะ
หืม
แล้วก็อยากทานผักอะไรสะระแหน่ยวนอะไรก็ตามเข้าไปค่ะ
อืม อื
อืม
ม
ง่าตุ้ยเลยพูดไม่ออกตอนนี้
ค่ะ
อืม
กำลัง
หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์แล้วไม่ต้องพูดละได้เคี้ยวไปเคี้ยวไป ได้ไหม
คำใหญ่ไปเปล่า
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ไปแล้วค่ะ
ไม่ใหญ่หรอก
ไม่ใหญ่ละค่ะ ก็เอาผักจิ้มน้ำผักสะระแหน่ยวนจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ทานตามไปจะได้
อืม ท่านผู้ชม สัมผัสแรก แป้งหนึบมาก แป้งหนึบนุ่มอร่อย และนี่คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเจ๊ไม่ธรรมดาจริงๆ
ค่ะ
รสชาติกลมกล่อม เข้าเนื้อ
น้ำจิ้มก็ทำเองนะ
น้ำจิ้มทำเองเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยค่ะ
อ่าใช่
หมูเห็นย่างธรรมดามีรสชาติด้วยครับ
ทำได้ handmade มือย่างไม่ได้มือปั้นแต่ handmade อยู่ค่ะ
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆหมายความว่าที่นี่มือหนึ่งเลย
ค่ะ
ในจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะแล้วก็ผักอย่างผักของที่ร้านนะคะของเรามีสวนปลูกเองเลยค่ะ
ผักอันนี้ ใช
สดเรามีสวนปลอดสารนะคะ
่ ใช่ อืม
มีสะระแหน่ยวนมีผักพิพิมิ้นมีสะระแหน่ไทยมีผักแพรวมีผักครบทุกอย่างที่ทานกับแหนมเนือง
ครับ
โอ้ตามไปดูที่ฟาร์ม
แสดงว่าเราทานแบบ
ค่ะ
เลยเออ
ปลอดภัย
เออปลอดภัย
ค่ะทานแบบปลอดภัยเลยค่ะ
มั่นใจได้เลย
ค่ะก็เชฟเอก็คงจะเห็นแล้วผักเราอะน้ำก็สระใหญ่เลยรถก็น้ำธรรมชาติไม่ใช่น้ำบาดาล
ใช่ ใช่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 
อย่างเงี้ย
ดีมากเลยอ่ะ
เรามีน้ำลดผักทั้งปี
อารมณ์ครับ
ค่อนข้างจะ
อารมณ์ผมทานผักของเจ๊ไพเนี่ยผักอันเนี้ยเก็บได้ตามเวลาเป๊ะเลยมีรสหวานไม่ขมบางที่นะยังไม่ได้อายุหรือแก่เกินไป
ค่ะ
เขาจะมีเวลาเก็บด้วยนะ
เรามีผักอันนี้อีกตัวหนึ่งค่ะอันนี้ตัวหนึ่งก็จะอร่อยมาก
ใช่ อันนี้ อื
อ้าวจะลองทาน
อันนี้อร่อย
มคล้ายๆผักกาด
ดู
นะผักนี่
แก้ว
ผักนี้อร่อยมากค่ะ
อร่อยผักกาดแก้วเนี่ยอร่อยมาก
อืม
ทานกับแหนมเนืองนี่
อืมผักเจ๊เนี่ยหวานทุกตัวเลย
ใช่ค่ะผักที่นี่จะไม่มีขม
เป็นเพราะออร์แกนิกหรือเปล่าเนาะ
ใช่ค่ะออร์แกนิกแล้วเราเก็บตามอายุเขานะคะ
ครับ โอ้โห
เชฟหมูลองมั่งสิ
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวลองชิมดูครับ
เอาผมมีหลายเมนูเดี๋ยว
นี่คือผมเชื่อได้เลยว่ามาบุรีรัมย์นี่คือหนึ่งในบุรีรัมย์จะต้องกินแหนมเนืองของเจ๊ครับ
พ่อแม่เป็นลูกเป็นคนเวียดนามค่ะ พ่ออยู่เฮวแม่อยู่ฮานอย แล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ประเทศไทย อยู่นครพนม แล้วก็มาอยู่อุดร เปิดร้านแหนมเนือง พอมาถึงรุ่นเจ้าภัยเท่ากับรุ่นที่สองเปิดร้านแหนมเนือง คุณไพก็มาอยู่ที่บุรีรัมย์เปิดที่บุรีรัมย์มาจนถึงปัจจุบัน 35 ปีแล้วค่ะ แบรนด์คุณไพแหนมเนืองจดลิขสิทธิ์มา ร้านตั้งอยู่ที่ถนนลมบุรีนะคะ บ้านเลขที่ 27/10 ถึง 11 ค่ะ กด Google ก็ถึงเราเลยค่ะ คุณไพแหนมเนืองค่ะ เจ๊เป็นคนเชื้อสายเวียดนาม เกิดเมืองไทยค่ะ พูดภาษาเวียดนามได้3ภาคเลยค่ะ ไฮไลท์เลยคือแหนมเนืองผักเรามีฟาร์มปลูกเป็นของเราเลยปลอดสารค่ะ มีตายายปลูกให้ตัดส่งที่บ้านทุกวัน มีผักสะระแหน่ยวนปะเปมิ้นนะคะและสะแหน่ไทย และหัวละพา คือผักทุกชนิดที่ทานกับแหนมเนือง เราปลูกที่ฟาร์มของเราส่วนตัวเราเองเลยค่ะ ส่งตรงเราทุกอย่างค่ะ
ผมชิมแหนมเนืองมาทั่วประเทศ ทำไมผมมาชอบแหนมเนืองเจ๊ไพที่จังหวัดบุรีรัมย์ไม่รู้นะ ผมว่ารสชาติมันกลมกล่อม ที่สำคัญสูตร ดั้งเดิมจริงๆของเวียดนาม แป้งครับ แป้งเจ๊ไพเน้นเลยว่าแป้งนี้เอามาจากเวียดนาม มันแตกต่างครับ เหนียวจับขยุ่มขึ้นมานะสี่มุม ไม่มีขาด มันเหนียวมากครับ แล้วเคี้ยวก็ยังหนึบๆอยู่ ผมว่านะ ผมให้อันดับหนึ่งเลยนะครับ
เมนูต่อไปถึงคิวเราละ
ต่อไป จะเชิญเชฟทานไหมค่ะทานขนมเบื้องค่ะ
ครับ นี่เลย เมื่อกี้ผมแอบดูข้างในละ
ครับ
เครื่องนี้แน่นเลยนะ
เชฟยาย
เครื่องแน่นเลยนะครับ
ชิมดูว่า
นี่ก็คือ
ขนมเบื้อง
ตัว
ของเราของที่เนี่ยเขาแป้งเขาใช้อะไรผสมบ้างคะเราบอกสูตรได้ไหม
อ๋อมีแต่แป้งข้าวเจ้าค่ะ
อ๋
แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียว
แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวไม่ต้อง
อถึงมันนี่ไงกรอบ
ล้วนๆ
ไปเอาอะไร
เลย
ไม่น่ามันเหนียวเหนียวจะ
ผสม
ใช่
ค่อนข้างเหนียวดี
ค่ะแล้วมันจะกรอบค่ะกรอบนานด้วยไม่ต้องไปใส่ผงอะไร
ใช่ใช่กรอบไง เนี่ย
เหนียวและกรอบ
หรอกค่ะ
ไม่ต้อง
นาน
ใช่
อะไรเลยใช่ไหมข้าวเจ้าอย่างเดียว
ไม่ต้องอะไรเลยค่ะ
อื
เลยนะ
ค่ะแป้งข้าวเจ้า
ม
ไข่ก็ไม่มี
ค่ะ ไข่มีไข่ค่ะ
มีไข่นิดนึงนะ
ไข่นิดนึงไข่แดง
แล้วก็ตัวไส้เนี่ยก็จะเป็นถั่วงอกมีไก่นะครับ
เป็นถั่วงอก ไก่ผัดเป็น
เห็ดหอม
เห็ดหอมเพราะแล้วทำไมเราถึงเอาไส้ไก่เพราะที่ร้าน
ใช่นี่เนี่ย
ครับ
เรานักท่องเที่ยวมาแต่นักท่องเที่ยวเป็นอิสลามเป็นฮินดูทานได้หมด
อืม ครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อแสดงว่า
อันนี้คือ
เกือบเกือบฮาลาลนะเนี่ย
ฮาลาลเลยฮาลาลเลย
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าตัว
แล้วกระทะที่เราใช้สำหรับไก่อะใช้
ใช่
ครับ
สำหรับคนมุสลิมทานเราก็จะไม่ปนหมู เรา
คือ
สุดยอดสุด
จะแยกกระทะ
คือภาชนะ
ยอด
ค่ะภาชนะ
เฉพาะเลย
ครับ
ค่ะ
เพราะเป็นเรื่องที่
ครับ
ใช่
เขาถืออ่ะ
ก็เหมือนที่คนโบราณเขาว่าบาปที่คนทำกรรมที่คนอะคือเราทำเรารู้อะ
โอ้โห
แต่คนกินไม่รู้
ครับ อ๋อ
โอ้
นี่เรื่องจริง
อ๋ออ๋อโอเคอันนี้เรื่องของความ
โอ้ย
นี่เรื่อง
โอ
ซื่อสัตย์
จริง
เคโอเค
ในวิชาชีพ
ความซื่อสัตย์ใช่
เหมือนโดนด่าเล็กๆ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวฮะ
นะครับ
ไม่แบบว่าคือเราจะสอนเหมือนมันเหมือนลูกน้องทุกคนเราก็จะบอกเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
คนกินเขาไม่รู้นะแต่เราคนทำเรา
อ๋
ใช
รู้
่
อ
นะครับ
อ่า
แล้วก็ตัว
น้ำจิ้ม
อันนี้คือตำรวจตำรับ
อ่า
สำหรับ
ตำรับ
ไม่เกี่ยวกับตำรวจครับ
เออไม่ใช่โอเคขอโทษ
ค่ะ
อันนี้คือ ไม่ได้เมื่อกี้ได้คุยกับทีมงานก็คือตกทอดมารุ่นต่อรุ่นนะครับ
รุ่นต่อรุ่น
ค่ะ
ก็เป็นขนมเบื้องที่เป็นตำรับโบราณ
นะฮะ ครับ
เรา
ครับ
น้ำจิ้มเนี่ย
ไม่ เราต้มน้ำมะขามเปียกค่ะ
ใช่เนี่ยผมเห็นน้ำจิ้มเพราะปกติที่เราเคยเห็นเคยกินมันไม่ได้เป็นแบบนี้
น้ำใส
อ่า
พอน้ำจิ้มทำเองปุ๊บเนี่ยที่นี่เขาไม่ใส่น้ำส้มสายชูไม่ใช้น้ำส้มสายชูเลยใช้น้ำมะขามเปียกหมัก
ๆใช่ค่ะ มะขามเปียกเราใช้ปีละ 500 โลค่ะ
นี่
โอ้
โอ้นี่นะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผมว่า นอกจากจะเป็น อาหารเวียดนามแท้เนี่ยเราก็จะได้กินอะไรใหม่ๆด้วยนะ
อ
นะครับ
ื ม
นี่ สักคำนะสักคำนะพี่น้อง
อร่อยเต็มเต็ม
อร่อยจริง
อื้อหือ
เป็นไง
ไส้เยอะเต็มคำเลย เชฟน้อยอร่อย น้ำจิ้มอร่อย
ไม่เดี๋ยวก่อนถามอีกนิดนึงแล้วแป้งตัวแป้งนี่ต้องใส่ไข่แดงด้วยเหรอฮะ
ไข่ค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนึงค่ะ
นิดนึงหมายความ
แค่หม้อขนาดเนี้ยที่เราใช้อยู่เนี้ยไข่แค่ใบเดียวค่ะ
ถ้า อ๋อเหรอใส่นิดเดียวพอให้มันแข็งตัวนิดนึงอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ไข่ใบเดียวค่ะ ใช่ ใส่เยอะมันจะนิ่มค่ะ
เฮ้ยแต่น้ำจิ้มรสชาติดีนะ คือน้ำมะขามเนี่ย มันเปรี้ยวกลมกล่อมอยู่ละ
เขาจะไม่แหลกใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีถั่วลิสงมีพริกเนี่ยเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆหวานหวาน
น้ำจิ้มแหนมเนืองก็มะขามนะคะ
อร่อยนะอร่อยนะ ขนาดเราเนี่ยไม่ใช่แบบประเภทที่แบบกินขนมเบื้องประจำนะแต่เราก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
ถ้ามีแบบนี้ให้เรากินมันดีมากอ่ะ อร่อยครับอร่อยครับขนมเบื้องยวนที่นี่นะครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยชอบทานขนมเบื้องเท่าไหร่นะ แต่เมื่อได้ชิมแล้วผมก็รู้สึกว่า ดูจากแป้งก่อน ในส่วนขอบนี่จะกรอบมาก ส่วนที่สัมผัสกับไส้เนี่ยจะนุ่มเหนียว นะครับและตัวไส้เนี่ยมีถั่วงอกมีเห็ดหอมมีเนื้อไก่ ซึ่งผัดออกมาแล้วกลมกล่อมมากครับ อร่อยครับ
ไปแนะนำอะไรดีคะ
เมนูแต่ไปแนะนำ เชฟอ้อยนะคะขนมปังน้ำซอสราดน้ำซอสขนมปังยวนค่ะเป็นไฮไลท์ของที่ร้านนี้เลยนะคะที่อื่นไม่มีนะคะ
เหรอคะ จริงๆเนี่ย เป็นคนที่ชอบขนมปังยวนมากแต่ไม่เคยทานน้ำราดแบบนี้
ค่ะ
ไม่เคยเห็น
เคยทานแต่แบบที่มันเป็นใส่ซอสซอสพริกอ่ะน่ะเดี๋ยวลองดูนะมันเป็นยังไง
ใส่ซอส
คนนี้ละพี่จะได้กินตำรับโบราณ
นั่นน่ะสิ
ดูน้
อันนี้คือเป็นตำรับโบราณจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนเวียดนามกินอย่างนี้อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน
เห็นเขาบอกว่า ถ้าทานขนมปังแบบนี้แล้วไม่ใส่ซอสแบบนี้เหมือนมาเข้าเวียดนามไม่ได้สแตมป์พาสปอร์ต
อ
ำเอาจริงเหรือ
ค่ะใช่ค่ะ
ม
ขนาดนี้เลย
ถ้าสแตมป์พาสเนี่ยถือว่าถ้าใส่น้ำ
ใช่ค่ะ ถือว่าไปถึงเวียดนามแล้ว
โอ้โห
ถ้าทำน้ำราดแบบนี้
อืม
น้ำราดแบบนี้ค่ะ
ถือว่า พาสปอร์ตผ่าน
นี
อื่
คมมากคม
ม
ถ้าใส่แค่ซอสนี่เหมือนกับคุณแค่ไปแค่ตมค่ะ
มาก
โอ้โห
โอเค อืม
อร่อย
เป็นไง
อ่าเห็นไหมถ้าพี่อ้อยบอกอร่อยเนี่ยไม่
ได้
เชื่อเออเชื่อ
ผิดหวังแน่นอน
อร่อยอร่อย มันแปลกๆกับที่เราเคยทาน
เอออือ
แต่อร่อย
แหมรายการนี้จะไปทำเหมือนเดิมได้ยังไง
หือ อือหือ อืม
ใช่ไหมช่องเราก็ต้องแปลกๆหาอะไรดีๆมาให้ท่านผู้ชม
มันต้อง ได้ อย่างเช่นเชฟแปลกๆเนี้ย
เพราะว่า เดี๋ยวนะ
นะ
ลูกสาวร้านนี้เขาบอกว่าเขามีน้ำจิ้มรสใหม่
ครับ
เอานี่วางก่อน
อืมอืมอืม
มีน้ำจิ้มรสใหม่ค่ะค่ะเดี๋ยวค่ะ
อันนั้น น้ำจิ้มจะนั้น
โน่นเลยเขียวๆนั่นเลยพี่
น้ำจิ้มรสใหม่ให้กินกับขนมปังเนี่ยเหรอพี่อ้อย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้ยลูกแม่โอ้ไม่สวยยังซุ่มซ่าม
เว้ย
แม่ช้อนทางนู้นนะคะ
มือไหมพี่มือไหม
กินมือดีกว่าพี่อ้อย
อืม
มืออยู่แล้ว
กิน
เออเด็ดอะไร
กินอาหารเวียดนามนี่ต้องมือเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะถึงรสถึง
แม่นแล้วค่ะเหมือนกินข้าวเหนียวกินส้มนั่นแหละค่ะ
<laughs>
<laughs> ได้อีกอารมณ์ใช่ไหม มันดีใช่ไหม
อร่อยแปลก
เอออะไรแปลกๆเออ
อร่อยแปลกๆดีหรือไม่ดี ดี
เออโอเค
ถ้าเทียบกับซอสเก่ากับซอสใหม่พี่อ้อยชอบซอสไหน
ไม่ เกรวี่กับซอสเขียว
ครับ
แต่ ลองผสมดูดิ
อือหือ
นี่
เอาละเอาละเอาละ
มา
เจอของแท้แล้ว
ของแท้ละ
เอาละ ดูว่า
ไอ้นั่นรสนี้เอาตัวนี้ mix เข้าไป ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง อร่อยกว่าอีกไหมอร่อยกว่าอีกไหมยกนิ้วเลยไหม
เยี่ยม
อืม
เจอของดี
เรื่องของดี
เจอของดีแล้ว
ได้สูตรใหม่ด้วย
เจอของดีแล้ว โอเค
อร่อยจริง
อร่อยจริงใช่ไหม
ครับ ครับ
วันนี้ได้มาทานขนมปังยวนที่ร้านนี้ อร่อยมากเป็นขนมปังซึ่งไม่เหมือนที่อื่นเพราะนี่ก็ทานขนมปังยวนมาหลายแห่งแล้วที่ร้านทุกร้านที่เคยทานมาจะไม่มีน้ำซอสแบบนี้ราด น้ำซอสแบบนี้ได้ถามทางเจ้าของร้าน เขาบอกว่าเป็นสูตรโบราณ ของเวียดนามจริงๆ พอทานแล้วโอเคยกนิ้วให้ค่ะ
นอกจากเมนูที่สามเชฟที่ท่านชิมไปเมื่อกี้นี้ร้านคุณไพยังเหลือเมนูอีกหลายหลายเมนูนะคะ
ครับ ครับ
ยังมีปลาลุยสวนค่ะ
ปลาลุยสวน
นี่ปลาลุยสวนเราก็มีปลาทับทิมลุยสวนส่วนเจ๊ไพเองเอาวัตถุดิบจากที่สวนมาทำค่ะ
สวนเชื้อไพเอง ว้า ครับ ครับสวนหลังบ้าน
แล้วก็มี
ใกล้ๆนะ
หมูย่างใบชะพูค่ะ ใบชะพูก็ที่สวนเราแต่เด็กๆชอบทานเขาเข้าใจว่าหมูสาหร่าย
ครับ เออคล้ายๆเนาะ
ลูกๆที่บ้านเขาลูกไม่กินผัก
ครับ
ก็ชอบกินหมูสาหร่าย
อือหือ
แล้วก็มีไก่
สมุนไพร
สมุนไพร
อืม
แบบอินเดียค่ะอันนี้
อ
อื
ื
ม
ม
แล้วก็มีปอเปี๊ยะทอดด้วยนะคะ และเรามีปากหม้อ มีขนมปังยวน
อือหือ
ยังเหลือก๋วยจั๊บยวนอีก
เนี่ยหมูยอ
แล้วก็หมูยอ
หมูยอ
หนัง มีหมูยอหนังหมูยอเนื้อที่บ้านเราผลิตเองค่ะ
อืม
ครับ
มาบุรีรัมย์อย่าลืมแวะมาทานแหนมเนืองที่ร้านคุณไพแหนมเนืองนะคะรับประกันว่าที่ร้านเรามีเมนูหลากหลายผลิตโดยเวียดนามแท้เลยค่ะรับประกันได้เลยโทรสั่งเราได้ทั่วประเทศนะคะ 085 411 9558 เบอร์นี้คุณไพจะรับตรงเลยค่ะ Chào anh chào chị ạ, tôi là em là thành con nhà Việt Nam ở bên Hà Nội về nhá. Em về mở hiệu bán nem nướng ở Bùi Lâm. Em xin mời anh chị là bác ở bên Việt hay ở đâu đến vậy là đến nếm, đến ăn nem nướng ở nhà hiệu em nhá. Hiệu em làm là con nhà Việt làm vậy, em xin mời anh chị, cảm ơn ạ.
ท่านผู้ชมครับ มาบุรีรัมย์เนี่ยไม่ผิดหวังเลย แหนมเนืองที่นี่สุดยอดจริงๆครับ
ตั้งแต่ทานเมนูมาทุกเมนูไม่มีเมนูไหนเลยที่จะไม่อร่อย ยกนิ้วให้เลยค่ะ
ผมชอบกระบวนการผลิตไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบผักหรือว่าตัวของวัตถุดิบพวกที่เป็นเนื้อซึ่งที่นี่เนี่ยผลิตเองทั้งหมด ทั้งแหนมเนืองทั้งน้ำจิ้มจะต่างกับที่อื่นนะครับเพราะที่นี่เป็น อาหารเวียดนามแท้ๆผมยกนิ้วให้เลยครับ
เชิญชวนทุกท่านนะคะถ้ามาจังหวัดบุรีรัมย์มาทานอาหารร้านเราอาหารเวียดนามร้านเรานะคะเรามีเมนูหลากหลายนอกเหนือจากที่ เชฟ3ท่านชิมไปแล้วและเราจะใส่ใจทุกๆอย่างเพื่อจะรับต้อนรับทุกท่านที่มาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เคล็ดลับความอร่อยของเราคือเราใช้แป้งตาช้างสามเหรียญค่ะ
ที่นี่
ที่นี่ ร้าน
ร้านคุณไพแหนมเนือง
จัง
จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์ คุณรู้หรือยัง
Okay. Yeah.